สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องสื่อกลางแจ้งข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันที่ 18 ธันวาคม 2563 ค่ะก็มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตแจ้งข่าวด่วนนะคะใครที่ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 2 นะคะเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาทั้ง 5 ล้านสิทธิ์นะคะกำหนดเดิมนะคะหลังจากที่ใครลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะเขาก็จะได้ SMS ส่งเข้ามือถือว่า จะแจ้งผลการใช้สิทธิ์ภายใน 3 วันนะคะล่าสุดทางธนาคารกรุงไทยได้ออกมาประกาศข่าวด่วนนะคะว่าสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 2 ทั้ง 5 ล้านคนกรุณารอ SMS นะคะแจ้งผลลงทะเบียนภายในวันที่ 25 ธันวาคม 2563 นะคะผู้ที่ได้รับสิทธิ์สามารถยืนยันตัวตนง่ายๆผ่านแอปเป๋าตังหรือตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยสีเทานั่นก็คือหมายความว่าใครนะคะที่ไม่ได้รับ SMS วันนี้นะไม่ต้องตกใจไปนะคะทางธนาคารกรุงไทยได้ออกมาประกาศขยายเวลาการรับ SMS ยาวไปจนถึงนู่นเลยค่ะ 25 ธันวาคม 2563 นะคะอันนี้ก็ต้องอดใจรอกันอีกนิดนึงนะสำหรับท่านไหนที่ลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็รอข้อความยืนยันการใช้สิทธิ์อยู่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะท่านไหนที่ได้รับข้อความยืนยันสิทธิ์หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่ 14 เดือน 1 2021 ผ่านแอปเป๋าตังนั่นก็คือตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมนะคะจนถึงวันที่ 14 ท่านจะต้องไปเปิดใช้สิทธิ์ในแอปเป๋าตังนะคะใช้สิทธิ์ในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ 1 ครั้งก่อนนะคะเพื่อรักษาสิทธิ์ไม่ให้โดนตัดสิทธิ์ไปนะคะอย่าลืมนะคะใครที่ได้รับข้อความหน้าตาแบบนี้ก็ไปติดตั้งแอปเป๋าตังยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังได้เลยค่ะก็วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะใครที่ใจจดใจจ่อรอ SMS อยู่นะคะก็เขาขยายเวลาการรับนะคะข้อความไปจนถึงวันที่ 25 เดือนธันวาคม 2563 ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่คอยติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะหากมีความคืบหน้าอีกนะคะเดี๋ยวทางช่องจะรีบมาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับทราบเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ